สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะคะวันนี้ก็กลับมาพบกับป้าตุ๊กกันอีกเช่นเคยนะคะเพื่อนๆปลูกแก้วสารพัดนึกเคยเจอปัญหาใบมีจุดเหลืองไหมคะวันนี้ป้าตุ๊จะพาเพื่อนๆไปทำปุ๋ยสูตรบำรุงต้นใหญ่ใบหนาใบเขียวแก้ใบเหลืองกันนะคะแก้ต้นโทรมด้วยค่ะไปจ้าไปทำปุ๋ยสูตรนี้กับป้าตุ๊กันเลยค่ะจ้าเพื่อนๆมาดูอุปกรณ์และวิธีทำปุ๋ยน้ำสูตรนี้กับป้าตุ๊กันเลยนะคะอุปกรณ์อุปกรณ์ในปุ๋ยน้ำสูตรนี้ของป้าตุ๊นะคะก็จะมีนมค่ะนมนี่ป้าตุ๊จะใช้นมจืดนะคะจะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะเพื่อนๆแต่วันนี้ป้าตุ๊จะใช้นมโรงเรียนค่ะถ้าเป็นนมที่มีรสหวานเดี๋ยวมดเขาจะขึ้นต้นไม้ของเรานะคะต้องใช้นมจืดจ้าในนมจืดนะคะก็จะช่วยเร่งการเจริญเติบโตของพืชจ้ะบำรุงรากบำรุงใบลำต้นลำต้นแข็งแรงกันเลยนะคะเพื่อนๆอีกอย่างจ้ายาทำใจค่ะยาทำใจนะคะเขาจะมีสารแอสไพรินค่ะช่วยเร่งให้พืชแตกตาข้างได้ดีค่ะทำให้ใบหนาและใบเขียวค่ะมาค่ะมาดูวิธีทำกับป้าตุ๊กันเลยวิธีทำของป้าตุ๊นะคะเพื่อนๆป้าตุ๊จะใช้น้ำห้าลิตรค่ะน้ำเปล่าห้าลิตรนะคะแล้วป้าตุ๊ก็ใส่ยาทำใจไปหนึ่งซองเลยจ้าผสมกับน้ำห้าลิตรเลยนะคะแก้โรคใบเหลืองต้นโทรมได้ด้วยนะคะเพื่อนๆเสร็จแล้วป้าตุ๊ก็จะใส่นมจืดค่ะนมจืดนะคะวันนี้ป้าตุ๊จะใช้สี่ช้อนโต๊ะจ้าสี่ช้อนโต๊ะนะคะเสร็จแล้วเราก็จะคนให้เข้ากันเลยค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆเคยสังเกตไหมคะต้นแก้วสารพัดนึกของเรานะคะเขาจะมีจุดเหลืองๆอะค่ะต้นโทรมๆนะคะเราจะใช้สูตรนี้เลยจ้าสูตรนี้นะคะจะทำให้ใบใหญ่ใบโตกันเลยค่ะไปจ้าเพื่อนๆเดี๋ยวเรานำไปรดราดกันเลยค่ะป้าตูก็จะตักใส่เหยือกสำหรับที่รดของเรานะคะไปรดราดกันเลยจ้าป้าตูก็จะใช้ปุ๋ยน้ำสูตรนี้นะคะบำรุงแถมป้องกันโรคใบเหลืองนะคะป้องกันใบเหลืองต้นโทรมได้ด้วยค่ะเพื่อนๆต้นนี้ใบเขาสวยมากเลยค่ะใบใหญ่ลำต้นแข็งแรงนะคะลดลดด้วยปุ๋ยน้ำสูตรนี้ของเราไปเลยนะคะเพื่อนๆลดรอบๆต้นเลยค่ะรับรองค่ะลำต้นเขาจะแข็งแรงใบเขาจะใหญ่ไม่มีจุดเหลืองกันเลยนะคะเพื่อนๆสวยมากเลยจ้าต้นนี้แก้วสารพัดนึกตัวเมียนะคะใบมันเงามากเลยค่ะเพื่อนๆก็ต้องบำรุงด้วยปุ๋ยสูตรนี้ของเราเลยลดลงไปเลยค่ะรอบๆกระถางเลยนะคะแตกหน่อเยอะมากเลยค่ะต้นนี้ก็เหมือนกันค่ะเพื่อนๆดูสิคะแตกใบออกมาเยอะเลยจ้าใบใหม่เขาก็ออกมาเลยค่ะใบเล็กใบน้อยแตกออกมาเยอะแยะเลยค่ะต้นนี้ก็ตัวเมียค่ะเราก็จะลดปุ๋ยน้ำสูตรนี้กันไปเลยนะคะลดลงไปเลย รับรองค่ะลำต้นใหญ่แข็งแรง ใบใหญ่ใบสวยเลยจ้าอุปกรณ์ทำนะคะก็ทำไม่ยากเลยจ้าเพื่อนๆลองไปทำดูกันนะคะสูตรนี้ป้าตุ๊จะใช้อาทิตย์ละครั้งนะคะเพื่อนๆมาอีกต้นนะคะนี่ต้นนี้ก็แทงยอดออกมาใหม่แล้วค่ะกำลังเจริญเติบโตได้ดีเลยนะคะลดลงไปเลยจ้าลดลงไปเลยจ้าน้องแก้วสารพัดนึกของเรานะคะเขาจะชอบน้ำประมาณสามวันครั้งนะคะเพื่อนๆแทงยอดเก่งมากเลยค่ะเขากำลังแทงยอดทุกต้นเลยนะคะเพื่อนๆต้นนี้ก็พุ่มสวยมากเลยจ้าคลิปนี้นะคะป้าตุ๊ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะคะป้าตุ๊ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องของป้าตุ๊ Channel หน่อยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับป้าตุ๊หน่อยนะขอบคุณค่ะ
ป้าตุ๊ Channel จ้า